ตามแดนเซอร์เมื่อกี้มันมี
โอ้
เตะขาอย่างนี้
โอ้
เตะเอาป้ามันอีเวเพนโอ้ ลืมใช่ไหมคะพี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสีเนื้อเมื่อกี้
เนี่ย
ขอเสียงด้านหลังหน่อย
หมดแก้ว โอ้ ย เสียงขันหมากมันมาคุ้มไหนเนาะเนาะ
บ้านไผมีงาน
ลงเฮียนผู้ใดเนาะมือนี่
กอดกันหลายๆเด้อซ้ำมีโอกาส ขอเสียงคนโสดนะแล้ว เฮ้ย ใครยังไม่เมารีบเลยนะครับ เขาบอกว่าคนเมามีเสน่ห์
ยังไงอ่ะ
เสน่ห์ของคนมันจะมาในช่วงเมา
จริงเหรอ
เตะเลย
เริ่มสนใจแล้ว เมาเท่านั้นค่อยมีเสน่ห์
วันนี้เราหาเสน่ห์ให้ตัวเองด้วยการเมา ผู้หญิงเมาแล้วสวย
จริงเหรอ
เอามาเลยถ้างั้นอ่ะ
เอามาหมดเลย เดี๋ยว
ทำไมอรัญญประเทศไม่สามัคคีกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ คือจังคุมวัดกับคุณลมเลี้ยนนี่ละ
นั่นทัว
คือลองคนละคุมจังสันเอาใหม่นะคะ
ต้อง เอาใหม่รอบหนึ่งให้สัญญาณด้วย
โอเคต้องฟังจังหวะกันนิดนึงนะคะตกใจตื่นมาตีสี่ โอเคโต๊ะข้างหน้าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ร้านเรารักกันเหมารอบแล้ววันนี้เลิก เอาสาวระวง โอ้โห
โอ้โห มีเด็ดกว่านี้อีกไหม
ท่าใหม่
เราอะลืมบอกให้ใส่แมส โอ้โห เฮ้ยวันนี้มันทำการบ้านมาว่ะ
ไม่ยอมกันเลย
<laughs> วันนี้เสมอ ขอเสียงสาวอีสานแน่จ้ามีป่ะจ้า ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือคือกำลังใจ รางวัลน้ำใจก็คือกำลังใจอย่างดีเช่นกัน
<laughs> เช่นเดียวกัน
เงินเยอะมากเลยพี่น้องอรัญญประเทศพี่น้องสาแก้วหลายคนบอกว่ามาจากอำเภอคลองหาดอำเภอเขาฉกรรจ์ก็มานะครับ
ใช่ ค่ะ
อำเภอเมืองวัดศาลาลำดวนเจอกันวันที่2 มกราคมนะครับ วงใหญ่2 มกราคมทุกปีนะครับวงใหญ่หมอลำใจเกินร้อย
เดี๋ยวก่อนจะถึง2 มกราเจอกันกับอรดีแบนด์ก่อนวันที่13นะคะบุญศาสตร์เดือน10นะคะ13 ตุลาคมนะคะ
เย้
จ้า
นาเวทีมูเจ้าเมาไปครับ
พอเมาไปได้แต่ว่าแก้วแตกไปโลนึงแล้ว
เออ
เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวโบยกมันโบมวนในต้องยกไปพร้อม
เพิ่นกระเต้นปานนั่นล่ะแต่ว่าได้ทีแล้ว นะคะผ่านพ้นไปในช่วงแรก
วันนี้หลายคนมาตามหาความสุข
ตามหาความสุข
แล้วก็มาหาความรัก
มาหาความรักได้ด้วยเหรอ
ความรักนี่มันมีหลายแบบ
อ๋อ
บางที หลายคนก็มีช่วงเวลาที่สมหวังกับความรักมีช่วงเวลาที่อกหักผิดหวัง ดีใจแล้วก็มาฉลองเสียใจก็มาฉลอง
ค่ะ
นะครับแต่หลายคนยังเลือกไม่ได้เลยเพราะว่าหลายรักเพราะว่ารักสองคน
เอา
เอา
คือสิหลายใจแท้
นั่นไงพี่เขาบอกว่ารู้ได้ยังไง ในใจอยากได้สองแม่นบ่เจ้าอ่ะ
เนี่ย
สามหมอ
มีเพลงมอบให้พี่เขาไหม
คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสองหูอยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป ทั่ว หนึ่งหญิงสองชายมักง่ายหลายจนตามืด
อีกคนไปไหน
ไม่เป็นไร เอาไว้ให้มันพร้อมกว่านี้ก่อน อ้าว สองคนสามคนไม่รู้ล่ะไม่รู้เรื่องด้วย
ครับ
โอ้แต่ว่ามักบ้ารุ่นน้องอะตอนเนี้ย